ในดินแดนแห่งนารุคามิ ที่นับร้อยนับพันปีก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ลึกเข้าไปในใจกลางเมือง เป็นที่พำนักอันสูงส่งของโชกุน Raiden เธอเฝ้ามองความรักและความเกลียดชังของโลกจากที่นั่น มองดูโลกทั้งมวลที่จมอยู่ในพันธนาการแห่งความไม่เที่ยง พลังอำนาจแห่งสายฟ้าสีม่วงปกครองบนความฝันอันสิ้นหวังที่แหลกสลาย ไม่ว่าจะเป็นความผูกพันที่ไร้ความหมาย หรือตัณหาที่แสนโง่เขลาต่างเป็นดังหมอกที่หายสิ้นในชั่วพริบตา แต่สิ่งที่โชกุนไล่ล่านั้น คือนิรันดร์ที่ไร้ซึ่งความผูกพันและความยึดติด
นิรันดร์เท่านั้นที่ใกล้กฎแห่งสวรรค์ที่สุด ภายใต้แสงแห่งความยิ่งใหญ่ คือโลกที่เปรียบเสมือนเงา โลกดุจดังภาพมายา ที่คงอยู่ได้เพราะความจริงที่ถูกซ่อนเร้น ความสงบคือแก่นแท้แห่งความจริงที่อยู่ภายใต้ภาพมายา ที่เรียกว่าความเป็นนิรันดร์ ดินแดนแห่งอนัตตา สรรพสิ่งมากมายในโลกาล้วนนำพาผ่านผ่านดังภาพฝัน อนิจจังไม่จีรังพันว่างเปล่า